อย่างเงี้ย
ไอรินใครตั้งให้
เหมือนเปิดไฟอยู่แล้ว
ติดตัว ครับ
มา เป็นอาจารย์
ยังเนี่ย
เป็นคนตั้ง
ข้าวตัง
ข้าวตังคืออะไร
หน้าตั้ง ที่เราขายรถไฟอ่ะ ข้าวตัง
แบบ
ข้าวตัง
ให้ดาราอะไร
คล้ายๆข้าวที่มันราดน้ำอ้อยใช่ไหมแต่ว่านี่ไม่ได้ราด
ทำไม
จริงๆอ่ะ
มันคือเนื้ออะไรวะ เนื้อหมูเหรอ
อาจารย์เขาบอกว่า ให้เอาชื่อไอรินอ่ะมันเป็นชื่อเล่น อืม ก็คือแบบด้วยความที่ชอบไง แม่แม่ชอบอ่ะ เอ้ยให้เอามาเป็นชื่อจริงเลย
ชอบใช่ไหม เนี่ยมันชอบหวาน
มีรุ่นพี่คนหนึ่งผมที่ชื่อไอริน
ขัดใจเลย
ชื่อจริงชื่ออะไรรู้ไหม
เคยนั่งรถไฟไหม
จิตกุหลาบเพชร
ฮะ
ชื่อเปรี้ยวไหม
ใคร
รุ่นพี่
ชื่อว่าอะไรนะ
สลินจิตกุหลาบเพชร
วายชื่อน่ากลัว
นามสกุลเหรอ กุหลาบเพชรเนี่ย
เท่นี่
เท่นะ
พี่ชอบ
ไม่อย่างสวยเป็นเอสเอสที่สาม ไอรินสลินจิตกุหลาบเพชร